อันนี้ป้ายแดงมือเดียวที่ได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าไมล์40,000หาไม่ได้แน่นอนนะครับบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในรถคันที่สภาพดีสุดในประเทศ
สนับสนุนโดย Car for Sure
สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับโชว์รูมรถมือ 2 พร้อมศูนย์บริการนะครับวันนี้นะครับเราพามาดูรถ Product Champion ประจำโชว์รูมของเรานะครับนี่เลยครับ Honda Civic นะครับ 1.8e ปี 2018 นะครับคันนี้นะครับทีเด็ดอยู่ที่ไมล์น้อยมากครับแค่ 40,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับรถนี่สีบางเดิมทั้งคันเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงไมล์แท้แน่นอนนะครับคันนี้นะครับใครที่มองหา Honda Civic อยู่นะครับรับรองเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับใครที่เน้นสภาพรถแบบเนี้ยบๆอยากใช้อีกยาวๆอยากได้สภาพดีๆนะครับบอกเลยว่าคันนี้คือหนึ่งในรถที่สวยที่สุดของ Honda Civic ในประเทศไทยเลยนะครับก่อนเริ่มดีไซน์ด้านหน้านะครับก็แจ้งก่อนนะครับสำหรับใครที่มองหารถนะครับโดยไม่เน้นสภาพแต่ว่าเน้นที่ราคาเป็นหลักนะครับผมแนะนำให้ข้ามคลิปนี้ไปเลยนะครับแต่ถ้าใครมองหารถเน้นที่สภาพรถเป็นหลักนะครับราคาเป็นปัจจัยรองนะครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้ท่านดูไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแต่คันนี้ก็มีทีเด็ดตรงที่ว่าเรามีโปรโมชั่นสำหรับคันนี้ก็รับรองว่าได้ทั้งคู่ด้วยนะครับโอเคมาครับในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับ Honda Civic FC นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจังหน้าโครเมียมที่มีสันและเหลี่ยมเด่นเลยนะครับเนี่ยเด่นจริงๆนะครับนี่วิ่งมานี่เลยนะครับแล้วก็ Daytime Running Light ที่ให้มาแล้วนะครับในรถดูทันสมัยขึ้นนะครับรวมถึงโคมไฟโปรเจคเตอร์ที่ใส่เข้ามานะครับซึ่งปกติแล้วรถตัว low รุ่นล่างๆเนี่ยอย่างอัลติสก็ตามนะครับไฟตัวโคมไฟหน้าเนี่ยจะยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับจะเป็นแค่ reflector ธรรมดานะครับอันนี้เขาก็ให้มาครบคันแล้วนะครับดูสภาพไฟหน้าครับโอ้โหไมล์40,000ครับ โคมมันนี่แบบใสกิ๊บเลยนะครับไม่มีแตกลายงาไม่เหลืองเลยนะครับไล่ต่อกระจังหน้าครับโอ้สภาพกระจังหน้านี่บอกเลยครับว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับแทบไม่มีรอยหินกระเทาะใดทั้งสิ้นเลยนะครับส่วนไฟหน้าด้านซ้ายนะครับก็ดูสภาพได้ครับไปครับโคมใสกริบเลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่ารถเดิมทั้งคันไม่เคยทำสีสักชิ้นเลยนะครับมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวให้ดูนะครับขัดออกครับบอกเลยว่าแต่สภาพนี่เดิมๆแห้งๆทุกชิ้นนะครับโอ้โหสภาพครับมีร่องรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยครับนี่ตรงนี้ครับ มีนิดหน่อยนะครับนี่เห็นไหม นิดเดียวครับนอกนั้นนี่บอกเลยว่ามองแล้วแบบมองภาพรวมนี่ถือว่าสภาพ ดีมากเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับปี 2018 นะครับตอนนี้รถอายุประมาณ 3 ปีนะครับกับไมล์แค่ 40,000 วิ่งปีหนึ่งแค่หมื่นนิดๆเองนะครับ ภาพรวมนะครับ Honda Civic FC ก็ถือว่าโดดเด่นในดีไซน์ด้านข้างด้วยนะครับมาต่อที่ล้อแม็กก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับล้อแม็กที่ให้มาก็เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับอันนี้มาจากโรงงานลายเดิมนะครับตัว 1.8e นะครับดูสภาพล้อแม็กครับ ไม่มีรอยเบียดเลยเห็นไหมยางนี่เป็นยางปี 2019 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับไฟโซนปี 2019 นะครับเบอร์เป็น 21555 ขอบ 16 นะครับดูสภาพดอกยางครับ โอ้โหดูดิ ดอกนี่ยังแบบหนาอยู่เลยเห็นไหมครับ ซุ้มล้อบอกเลยว่าแห้งมากนะครับดูครับพลาสติกนี้คมชัดเลยนะครับซุ้มล้อนี่แบบว่าเดิมๆไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ป้ายภาษีนะครับป้ายภาษีอันนี้หมดธันวาคม 64 นะครับหมดสิ้นปีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ดูนิดนึงนะครับรถคันนี้โหบางเดิมจริงๆอยากให้เห็นของจริงครับบอกเลยว่าสีบางเดิมและสีเดิมทั้งคันไม่เคยเก็บสีเลยนะครับอันเนี้ยเพื่อนๆจะได้เห็นสภาพแห้งๆเลยเนี่ยถ้าไม่มีรอยนะผมแทบติไม่ได้เลยนะในส่วนของด้านข้าง คันนี้ได้เป็นSmart Entry แล้วนะครับนี่มีปุ่มนี้นะครับเวลาเราปลดล็อกก็แค่มีกุญแจอยู่ในกระเป๋านะครับหรือถือแล้วเปิดลักษณะนี้รถจะเปิดปิ๊บปิ๊บเลยนะครับเวลาล็อกก็แค่กดปุ่มนี้รถจะล็อกปิ๊บปิ๊บนะครับดูโครงสร้างนิดนึงครับ โหดูครับกลอนประตู ด้านหน้าครับ เดิมๆเลยนะครับเห็นไหมครับ น็อตนี่ไม่เคยขยับนะครับ mark โรงงานนี่ยังอยู่เลยดู mark โรงงานจุดนี้นิดนึง เห็นไหมโอ้โหนี่ที่คาน IP ด้านหน้าครับ mark โรงงานนี่เป๊ะจริงๆกลิ่นรถเนี่ยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตัวจริงนะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วบอกงี้ดีกว่าดูเม็ด spot ครับชัดเจนนะครับ เอาสัก2จุดนะเม็ด spot ชัดเจนนะครับ กลอนประตูครับ เดิมครับเห็นไหมครับ นี่รอย mark โรงงานยังอยู่ด้วยนะครับดูแผ่นเพจครับ แผ่นเพจเดิมนะครับไม่ยับนะครับนี่รอย mark นี่เห็นไหมครับสีรอย mark ที่เหมือนสีเทียนอันนี้เป็น mark โรงงานนะครับเห็นไหม ยังอยู่เลยรถหลายๆคันเวลาเช็ดล้างไปเรื่อยมันจะหายไปเดี๋ยวผมถูให้ดูก็ได้มันจะหายไป เห็นไหมหายแล้ว เนี่ยมันเป็น mark โรงงานจริงๆนะครับเวลาโรงงานเขาจะ mark ว่าเอ้ยอันนี้ถูกต้องนะเขาเช็คว่าเลขชัสซีตรงนะเลข engine ตรงนะเป็นต้นนะครับดูครับเพจไม่มีย้ำใหม่ไม่มีสีพ่นแรปเข้าไปนะครับนี่เลขตัวถังลงท้ายด้วย103097นะครับโอ้โหคันนี้ สุดยอดครับแห้งๆเดิมๆจริงนะครับพลาสติกนี่แบบ ดูดิแห้งๆไม่มีกรอบสีนี่แบบยังแบบด้านๆดำๆประตูหลังขวาครับหลังซ้ายครับขอโทษทีนี่น็อต เดิมนะครับอยู่ครบนะครับ โครงสร้างต่อครับ มุมนี้เลยแล้วกันครับเร็วๆครับ อันนี้แกะเยอะนิดนึงครับ หลุดมานะครับเนี่ยเม็ด spot ชัดเจนเรียงตัวสวยงามนะครับ มุมนี้ครับ เม็ด spot ชัดเจนนะครับเรียงตัวสวยงามครับกลอนประตูครับ เดิมนะครับ mark โรงงานยังอยู่นะครับแล้วใครดูรถเป็นนะดูสีเป็นนะมาเห็นคันนี้นะบอกเลยว่าแม่งเดิมโรงงานแท้ๆจริงๆนะครับดูสภาพล้อแม็ก ด้านหลังซ้ายนะครับดูครับไม่มีร่องรอยการเบียดเลยนะครับเราไม่ได้เก็บสีมานะครับเห็นไหมครับดอกยางนี่สภาพยังพอใช้ได้นะครับผมบอกแล้ววิ่งปีหนึ่งนี่สบายๆนะครับไม่มีแตกลายงากดยังนิ่มอยู่เลยซุ้มวงโคนหลังครับเขาเป็นกำมะหยี่นะครับส่วนของตัว Civic เนี่ยโหดูสภาพกำมะหยี่ดิเห็นไหม ไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับเนี่ยเดิมจริงๆมาตอนส่วนของดีไซน์ด้านหลังนะครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือนี่ไฟ LED นะครับลักษณะตัว C เข้าหากันนะครับเด่นชัดเลยนะครับคันนี้ดูคร่าวๆเห็นเลยว่าตัวไฟ LED เนี่ยโหแบบมันยังชัดอยู่เลยเห็นไหมเส้นเนี่ยที่วิ่งอะครับสีแดงมันยังชัดอยู่รถเวลาใช้ไปนานๆนะครับเส้น LED เนี่ยไฟเนี่ยมันก็จะค่อยๆ drop ลงนะครับตัว 1.8e เนี่ยยังไม่มีกล้องมองหลังให้คันนี้ไม่ปิดทะเบียนด้วยอ่ะโชว์นิดนึงครับไม่ได้ปิดทะเบียนนี่909นะครับใครชอบเลข9ผมบอกเลยว่าอันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะครับโคมไฟหลังกันครับนี่ด้านซ้ายครับโอ้โหโคมไฟนี่แบบ ยังกับเบิกห้างออกมาใหม่เลยนะครับสภาพนี่เป๊ะจริงๆเส้น LED นี่ยังวิ่งสวยงามอยู่เลยนะครับมาดูด้านขวานิดนึงครับ โอ้โหดูดิ สภาพดีมากเลยอ่ะ ฝาท้ายนี่ก็เดิมร่องรอยแทบไม่มีเลยนะครับกันชนท้ายมีร่องรอยนิดหน่อยครับมาให้ดูครับ นี่ครับ ขอขัดออกครับเดี๋ยวขอดูครับ อันนี้จะเป็นรอยนิดนึงนะครับด้านนี้อันนี้มีรอยเยอะหน่อยครับ อันนี้จะเป็นรอยกระแทกหรือสะเก็ดหินสักอย่างนะครับมีนิดหน่อยครับไฟท้ายเป็นสวิตช์ไฟฟ้านะครับกดปักเด้งเลยนะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของ Civic ก็เป็นข้อเด่นนะครับว่ามันทั้งกว้างแล้วก็ลึกนะครับแล้วก็สูงด้วยนะครับของบอกเลยว่ากระเป๋าเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยเก็บ2ใบใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันก่อนนิดนึงนะครับก่อนไล่ต่อครับนี่ครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับเห็นไหมครับนี่สันเสริญนี่ครบคมนะครับคมกริบนะครับดูด้านขวาครับ นี่ครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับนี่เรากล้าเปิดให้ดูนะว่ารถเราเดิมจริงๆนะครับแล้วก็ดูฝาท้ายครับ ฝาท้ายไล่ตรงนี้ก็ได้ครับนี่เม็ดสปอตชัดเจนนะครับนี่ตะเข็บนี่สันยังคมอยู่นะครับจิกเข้าแน่นอนนะครับ มาดูนี่ดีกว่าครับทีเด็ดครับไมล์ 40,000 เห็นไหมครับดูสภาพตรงนี้ครับนี่พลาสติกชิ้นนี้ครับ แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยมีนิดหน่อยนะครับให้ดู นิดเดียวนะครับน้อยมากครับเวลาขึ้นลงมันจะขูดนะครับนี่มีตรงนี้นิดหน่อยครับ น้อยมากเลยนะครับแล้วก็ดูกำมะหยี่ครับโอ้โห ดูกำมะหยี่นี่สภาพแบบดีมากเลยนะครับไม่เป็นขุยไม่เลอะไม่ขาดมาดูอุปกรณ์กันนิดนึงครับ นี่พับเปิดมานะครับ ในส่วนของ แม่แรงนะครับแล้วก็ประแจต่างๆอยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบนะครับโฟมพลาสติกชิ้นนี้อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับดูพื้นยางอะไหล่ครับสีแห้งๆเดิมๆเลยเห็นไหมครับดู sealer ครับ สีเดิมแน่นอนนะครับนี่แล้วก็รถไม่มีร่องรอยของการติดแก๊สรถติดแก๊สมาส่วนใหญ่พวกนี้จะไม่อยู่แล้วนะครับพวกนี้จะหายไปมั่งมีลงมีรูมีอะไรบ้างนะครับมาต่อที่ล้อหลังด้านขวานะครับดูสภาพครับเห็นไหมครับไม่มีเบียดถนนเลยนะครับนี่ สภาพดีมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวยางนะครับยางปี 2018 นะครับนี่ฮันคุกนะครับโอเคต่อครับในส่วนของตัวซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนี่ครับดูลักษณะของ กำมะหยี่ครับโอ้โหดูครับ แห้งๆเดิมๆเห็นไหมครับ มาดูโครงสร้างกันต่อนะครับ ด้านหลังขวานะครับนี่ครับ ฟลาบนี่เมสปอตชัดเจนรอยประตูเดิม mark ยังอยู่นะครับ นี่ครับอีกหนึ่งตำแหน่งครับเมสปอต ชัดเจนสวยงาม เห็นไหมครับเดิมๆนะครับนี่ mark โรงงานสีน้ำเงินเนี่ยสีน้ำเงินนี่ mark โรงงานนะครับยังอยู่เห็นไหมครับ ดูสติ๊กเกอร์ครับโอ้โหสติ๊กเกอร์ลมยางครับนี่ mark โรงงานนะครับเส้นเนี้ย เห็นไหมไปดูรถเพื่อนๆได้ครับส่วนใหญ่ไม่เหลือแล้วครับแกะก็ดูงูดูนิดนึงครับประตูหน้าขวาครับโอ้โหคมคมกริบกริบนะครับสีแห้งๆเดิมเนี่ยไม่มีสีพ่นแลบไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับ สวยงามโครงสร้างเดิม จริงๆนะครับคันนี้โอ้โห มีรอยนิดนึงครับให้ดูประตูหลังขวาเห็นรอยไหมเนี่ยรอยเดิมนะครับอันนี้ขัดได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ Smart Entry นะครับผมลองล็อกให้ดูนะครับเมื่อกี้ต้องเปิดนะครับผมล็อกให้ดูวิธีล็อกแค่กุญแจในรถนะกดอย่างนี้ปุ๊บหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับรถดังติดนะครับแล้วเวลาเราจะเปิดรถก็แค่กุญแจอยู่ในกระเป๋าก็ได้ครับอย่างนี้นะครับ แล้วมือไปอยู่สอดข้างนี้ครับ ติดติดเปิดแล้ว อันนี้ก็เลยระบบ Smart Entry นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มานะครับล้อหน้าขวานะครับมีเบียดนิดนึงครับนิดเดียวครับโหนอกนั้นนี่แบบ เดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับนี่สตาร์ทให้ดูนะครับ สตาร์ทติดชึ่งเลยเห็นไหมครับ เครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร่งให้ดูนะครับ ดูครับโอ้โหเร่งนี่รอบนี่ ขึ้นขึ้นเลยนะครับไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวไปดู สภาพ เครื่องยนต์และห้องเครื่องแบบชัดๆกันนะครับ สำหรับ Honda Civic นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1,800 ซีซีนะครับ Single Overhead Camshaft 4 สูบนะครับตัวนี้รองรับ E85 ได้แล้วด้วยนะครับมาพร้อมกับแรงม้านะครับ141 แรงม้านะครับแล้วก็เป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับสำหรับตัวนี้เสียง Honda เอกลักษณ์นิดนึงครับดูครับเครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับไมล์ 40,000 นะครับมีเสียงวาล์วเล็กๆนะครับเป็นปกติของรถผมบอกเลยว่าผมเห็นแล้วผมยังอยากซื้อเองเลยนะถ้าผมอยากได้พูดจริงดู mark โรงงานครับ โอ้โหคอยทุกตัวครับดูตามท่อครับเห็นไหมครับ mark โรงงานครับ เป๊ะจริงๆนะครับเครื่องนี้แห้ง Honda นี่เครื่องค่อนข้างเปลือยนะครับดูง่ายเห็นไหมไม่มีน้ำมงคราบน้ำมันใดทั้งสิ้นนะครับโอ้โหสภาพนี่แบบกลิปสีพลาสติกนี่แบบเห็นไหมครับพวกพลาสติกชิ้นพวกนี้ดูดิมันยังดำขลับไม่แตกรายงาไม่ขาวไม่ได้ทั้งสิ้นนะครับขอไล่ด้านหน้าก่อนก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับรูกลมรูเหลี่ยมเม็ดสปอตชัดเจนนะครับสติ๊กเกอร์เห็นไหมยังอยู่นะครับแกะมอกครับ ดูครับพิเศษนี่คือครับดู mark ครับไม่ใช่ทุกคันจะมีนะครับเห็น mark นี่ไหม mark โรงงานนะครับอันนี้เป๊ะครับเพราะมันแค่นี้มันก็ลบแล้วครับในส่วนของน็อตฝากระโปรงหน้าด้านขวานะครับเห็นไหมครับเดิมๆไม่มีรอยขันนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านซ้ายต่อนิดนึงนะครับในส่วนของน็อตนะครับ นี่ครับ น็อตไม่มีรอยขันได้ทั้งสิ้นนะครับโครงสร้างต่อนะครับดูครับโอ้โหดูเบ้าโช้คครับ แห้งๆสีนี่เดิมๆนะสีเดิมๆต้องเป็นอย่างนี้ sealer นี่แบบคมมากเลยอ่ะลองตามมาดูฝั่งนี้ดิ sealer นี่แบบโอ้โหเป๊ะจริงๆนะครับ พลาสติกชิ้นนี้ดูพวกคลิปต่างๆครับไม่มีรอยงัดแงะเลยเห็นไหมครับถ้าชนมายังไงอันนี้ก็ต้องงัดแงะนะครับ ด้านขวาครับเม็ดสปอตชัดเจนนะครับเบ้าโช้คนี่แห้งๆนี่ mark โรงงานก็ยังอยู่เช่นเดียวกันนะครับ โหเป็นไงบ้างครับสำหรับสภาพเครื่องยนต์แล้วก็ห้องเครื่องครับ ใสๆแห้งๆเดิมๆเลยนะครับเหมาะสมกับไมล์ 40,000 มากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องโดยสารกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้องโดยสารด้านในของ Honda Civic FC แล้วนะครับก็เช่นเคยนะครับในส่วนของดีไซน์เนี่ยเขาจะใช้เป็นลักษณะ two tone นะครับก็คือโทนสีดำนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีเบจนะครับในส่วนแกรนิตแล้วก็ผ้าหลังคานะครับก็จะออกสีเทาๆนะครับก็ดีไซน์ด้านในโดยรวมก็ถือว่าดูสปอร์ตนะครับก็จะมีชิ้นนี้นะครับที่ดูเป็นพิเศษนิดนึงนะครับใช้ลักษณะเป็นคล้ายๆกับโครเมียมนะครับแล้วก็มีลายตรงนี้นะครับ texture ตรงนี้ที่ทำให้รถมันรู้สึกว่ามันดูแพงขึ้นดูทันสมัยขึ้นเบาะเดิมเนี่ยของตัว 1.8e เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับแต่อันนี้เราเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นเบาะหนัง PVC เป๊ะจริงๆเห็นไหมครับไม่มีร่องรอยฉีกขาดหรือว่าตัวลักษณะของนี่ครับ ตัวลายหนังเนี่ยยังชัดอยู่เลยเห็นไหมครับเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะ ปรับ manual อยู่นะครับยังไม่ใช่ปรับไฟฟ้านะครับตัว EL ถึงจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับนั่งสบายนะครับเบาะกระชับดีนะครับพวงมาลัยก็ใหญ่นิดนึงสำหรับผมนะครับแต่ก็ โอเคนะครับก็ดูก็จับกระชับดีนะครับในส่วนของกระจกบานหน้านี่กว้างแล้วก็ลาดชันนะครับวิสัยทัศน์ดีนะครับกระจกมองข้างนี่ก็ถือว่าบานใหญ่ใช้ได้นะครับด้านหลังมองเห็นชัดเจนนะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทมขึ้นรูปนะครับมี multifunction ให้แล้วนะครับ ดูสภาพของพวงมาลัยคันนี้ครับโอ้โหบดีลักษณะของตัวลายเนี่ยยังชัดอยู่เลยไหมครับ ไม่มีสึกเลยนะครับแล้วก็ไม่เงานะครับโลโก้ Honda นี่แบบชัดเจนนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับมี multifunction ฝั่งนี้ก็เป็นควบคุมในส่วนของระบบ Entertainment นะครับแล้วก็ ในส่วนของวางสายรับสายของโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ไฟหน้ายังไม่ใช่ออโต้นะครับยังไม่ใช่ออโต้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Start นี่เป็นตัว keyless แล้วนะครับเป็นปุ่ม Push Start แล้วนะครับ ในส่วนของม่านวัดนะครับม่านวัดก็เป็นแบบเรืองแสงแล้วนะครับ3ช่องนะครับด้านซ้ายนะครับก็จะโชว์ในส่วนของเกจความร้อนนะครับนี่เขามีการเล่นไฟนะครับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับจะเป็นในส่วนของรอบนะครับนี่ครับเร่งให้ดูครับโอ้โหดูครับโอ้โหรถนี่รอบนี่เร่งแบบดิ้งแบบนิ่งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของความเร็วนะครับจอกลางจะเป็นดิจิตอลนะครับผสมดิจิตอลจอกลางจะเป็นส่วนของความเร็วนะครับนี่ดูครับในส่วนของ เลขไมล์กิโลครับ 48,877 กิโลนะครับ อันนี้ไมล์แท้แน่นอนนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เพื่อนๆสบายใจได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้ของจริงสภาพดีจริงๆนะครับ ภายในกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยถ้าใครมาอยู่กับผมตอนนี้นะต่อมานะครับในส่วนของแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็ดีไซน์ก็ถือว่าดูดีนะครับ แต่ผมว่ามันจะดำไปนิดนึงในความคิดผมนะครับ ก็ดูสปอร์ตดีครับ วัสดุนี่ยังไม่ใช่ soft touch นะครับ แต่ว่าลายเลยนี่ดูดีมากนะครับ ตรงกลางนะครับก็เป็นในส่วนของตัวระบบ Entertainment นะครับ มีจอให้นะครับ จอขนาด 5 นิ้วนะครับ อันนี้ยังไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับ ก็ปรับได้ในส่วนของตัววิทยุได้นะครับ แล้วก็อันนี้ดีนะครับ media ที่ให้มาเนี่ยสามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงจากมือถือขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ใช้งานได้นะครับ อันนี้ใช้หลักๆแน่นอนนะครับ ต่อมาในส่วนของแอร์นะครับ แอร์ที่ให้มาเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะครับ ดิจิตอลแล้ว แต่ว่ายังไม่ใช่ Dual Zone นะครับ อันนี้ก็ปรับสามารถปรับแรงลมได้นะครับอันนี้เห็นไหมครับ อุณหภูมิปรับได้อย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ลมแรงแอร์เย็นนะครับ อันนี้ดูเกียร์ครับ โห ดูหัวเกียร์ครับ ดูดิ โอ้โห ลายนี่แบบ คมชัดเจนนะครับ ไม่สึกไม่เงาเลยนะครับ แล้วดูพลาสติกแต่ละชิ้นครับ นี่ดูโครเมียมชิ้นนี้ครับ กริปนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้ได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าแล้วไม่มีให้เกะกะนะครับ อันนี้ได้เบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวเบรกโฮให้ด้วยนะครับ อันนี้ใครใช้เบรกโฮเป็นก็ลองไปดูคลิปเก่าๆนะครับ ก็บอกง่ายๆครับ เวลารถติดไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ให้มานะครับ มาครับ ในส่วนของดีไซน์ของแผงประตูนะครับ แผงประตูใช้ลักษณะสีดำเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเงินนะครับ มือเปิดเป็นแบบสีเงินยังไม่ใช่โครเมียม กระจกนะครับ ปรับขึ้นลงออโต้นะครับสำหรับบานคู่หน้าแล้ว นี่ครับ ตัวหนังสือนี่ยังคมกริบอยู่เลยครับ หนังชิ้นนี้ครับ โอ้โห ดูครับ ไม่มีสึก ไม่มีสีซีดใดๆทางฝาท้ายได้เป็นแบบเปิดไฟฟ้าแล้วนะครับ อันนี้กดปักฝาท้ายก็ขึ้นเลยนะครับ สภาพดีไหม เห็นไหมครับ โอ้โห ไม่มีเบาะนี่ไม่มีซุดเลยนะครับ ลายเลยหนังนี่ยังชัดเจนคมกริบนะครับ ไมล์น้อยประตูเราครับ เวลาปิดมันจะบุบบับครับ ดูครับ ดูนะครับ เนี่ยผมแค่เนี้ยไปแค่เนี้ย เห็นปะ แต่ถ้ามันรถที่ใช้ไปนานๆเนี่ย เวลาปิดไปแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะค้างอยู่อย่างเงี้ย เราต้องเอาส่งแรงนิดนึงนะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องส่งแรงครับ ส่งไปปกติครับ หลังคานี่เป็นแบบผ้าแล้วนะครับ ก็รถยุโรปนะครับ แล้วก็สภาพดีมากๆเลยนะครับ ไม่มีเจิม ไม่มีรอยเลยนะครับคันนี้ ต่อมานะครับในส่วนของตัวคู่มือ Book Service นะครับ ยังอยู่ไหมเอ่ยคันนี้ อยู่แล้วอุ่นใจนะครับคู่มือการใช้รถนี่อยู่ครบ นะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้งานหรอกครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Book Service Honda คันนี้ไม่มีมานะครับ แต่รถป้ายแดงมือเดียวเช็คศูนย์ได้แน่นอน Honda Civic นะครับ นี่ปี 2018 แท้ๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของรถป้ายแดงครับ พิสูจน์กันที่หน้านี้ครับ รายการบันทึกเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่มีรายการเลยนะครับ อันนี้ป้ายแดงมือเดียวแน่นอนนะครับรถออกห้างป้ายแดงมือเดียว ไมล์แท้ 40,000 กิโลนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เบาะหลังของ Honda Civic FC นะครับ ก็ ลักษณะการนั่งก็ถือว่านั่งสบายนะครับ องศาของเบาะ ดีนะครับ แล้วก็ legroom เหลือๆนะครับ แล้วก็ headroom เหลือๆครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของเบาะหลังแล้วนะครับ ก็ นั่งสบายนะครับ ดูองศาที่นั่งครับ หลังพักสบายมีหมอนที่พักนะครับ legroom เหลือๆนะครับ headroom เหลือๆนะครับ คนตัวใหญ่ผมว่านั่งได้แน่นอนนะครับ ถ้าใหญ่จริงๆนั่ง 2 คนมีคนตัวเล็กนั่งตรงกลางสบายๆนะครับแต่คนตัวเล็กๆถ้าผมนั่ง 3 คนนี้ผมบอกเลยว่าเหลือๆนะครับ แล้วก็มีที่พักแขนให้ด้วยนะครับ นี่อันนี้เป็นเบาะหนังแล้วนะครับนี่แล้วก็มีที่วางแก้วให้ โอ้โหลายหนังนี่ยังชัดเจนอยู่เลยนะครับ เบาะเบอะนี่ไม่ทรงไม่ทรุด ไม่มีฉีกขาดยังอยู่เลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีเช่นเคยครับมี ISOFIX ให้นะครับ ซ่อนอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ สามารถใช้ ISOFIX ได้ใครที่มีคาร์ซีทนะครับ เสียบใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันต่อดีกว่านะครับ เป็นไงเพื่อนๆสภาพคันนี้น่าใช้ใช่ไหมครับในส่วนของรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมประจำประเทศไทยอยู่แล้วนะครับสำหรับรถเก๋งขนาดกลางนะครับไม่ต้องสาธยายกันนะครับ แต่ว่าสภาพคันนี้กับไมล์แค่ 40,000 กิโลนะครับสีบางเดิมทั้งคัน สภาพภายในเนี่ยใหม่มากๆเลยนะครับใครอยากได้รถสภาพดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในรถคันที่สภาพดีสุดในประเทศใช้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าไมล์ 40,000 เนี่ยมันน้อยมากๆจริงๆเลยนะครับถามว่า Honda Civic FC เหมาะสมกับใครนะครับ ก็คงเหมาะสำหรับหนุ่มสาววัยรุ่นนะครับ ที่อยากมีรถสักคันขับไปทำงานขับในเมืองหรือว่าใช้วิ่งต่างจังหวัดบ้างนะครับ คันนี้ก็เหมาะสมนะครับ หรือมีครอบครัวสัก4คนนี่ก็ยังนั่งสบายๆแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะขับเดิมแบบเดิมๆก็ได้นะครับ หรือว่าจะแต่งก็สวยนะครับ ใครที่อยากได้ไปแต่งบอกเลยว่าคันนี้เดิมๆแล้วไปแต่งต่อนะครับ สวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวฟังส่วนของราคากันต่อนะครับ คันนี้ออกห้างนะครับ 896,000 บาทนะครับ แต่เราขายเพียง 679,000 บาทนะครับ แต่ถ้าใครอยู่คลิปนี้อยู่นะครับลดไปเลยนะครับลดไปเลยเหลือ 639,000 บาทเท่าเองนะครับ นี่ประหยัดไปประมาณ 200,000 ไปปลายๆเลยนะครับ เกือบ 300,000 บาทเลยนะครับ ราคาโปรโมชั่นเนี่ยผมบอกเลยว่า 639,000 เนี่ยเทียบในตลาดแล้วเนี่ยยังได้รถที่ไมล์40,000 หาไม่ได้แน่นอนนะครับ ส่วนใหญ่ไมล์ก็จะประมาณแสนบวกลบถ้าไมล์มัน40,000เนี่ยขายก็อยู่ประมาณ600,000 ไปปลายถึง 700,000 บาทเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ และคันนี้มีคันเดียวนะครับไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเองนะครับ ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับ สามารถจองออนไลน์เข้ามาได้นะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ไปจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ไม่อยู่เชียงใหม่เชียงรายสตูลยะลาขอนแก่นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเรามีเจ้าหน้าที่สินเชื่อนะครับไปจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ รวมถึงบริการส่งรถถึงหน้าบ้านท่านด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องระยะทางสบายใจได้ เช่นเคยนะครับรถที่ซื้อที่เรานะครับหากพบภายหลังนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับพบว่ารถชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100% นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับ เริ่มต้น 2.79 นะครับ ถ้าใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 ก็มีนะครับ ลองถามเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้หรือโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ เราให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ แล้วใครนะครับที่มี Honda Civic FC สวยๆ แบบนี้นะครับ โทรหรือติดต่อเข้ามาหาเราได้นะครับ เรายินดีซื้อนะครับแต่ขอไมล์น้อยสภาพเดิมนะครับ เราซื้อราคาถึงใจท่านแน่นอน ผมนะครับ ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok หรือว่า Line แอดนะครับนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆหรือว่ารถอัปเดตใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ